ให้ดูก่อนครับผม ที่สวนปลูก มันคือ มันเอ่อผมบอกแต่ภาษาเขมรนะภาษาไทยไม่แน่ใจหรอกภาษาเขมรคือตะโลงปวงละลัว
ตะโลง
อ่าตะโลงก็คือมัน
ปวงตุละ
มันเป็นมันป่าตระกูลมันป่า
อืม
เอ่อมันตระกูลเกี่ยวกับพวกมันเทียนมันอะไรของเขาอะหลายๆอยู่ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่นี่ปลูก ผมเคยพูดในบางคลิปแล้ว
อืม
เนี่ยแล้วก็คือจะให้ดู พอดีพอดีพอดีดูทั้งหมดพอดี FC มาขุดขาครับผม เจอแล้วอยากได้พันธุ์ครับ
อืม อืม
อยากได้พันธุ์เลยบอกขอแบ่งให้หน่อย ก็เลยจะให้ดูต้น มีต้นที่ เขาเลื้อยยาวก็จะเป็นเถาวัลย์อย่างนี้แหละ
อืม
จะเลื้อยยาวไปเรื่อยๆตามถ้ามีไม้สูงๆก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆส่วนหัวที่อยู่ด้านล่างโคนเขาก็จะประมาณนี้ ในส่วนที่ราก รากนั้น จะไปเรื่อยๆแล้วแต่ดินถ้าดินแข็งก็ไปไม่ไกล แต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะชอบขึ้นตามริมห้วย ใกล้ๆกอไผ่เพราะว่าใบไผ่ที่เขาตกร่วงลงมาดินจะไม่ค่อยแน่น
อืม
ดินจะออกฟูๆหน่อยมีรากไผ่แซมๆเนี่ย อันนี้คือใช่เลยของเขาเลยแหละแต่เราก็เอามาปลูกก็ตรงนี้ก็เป็นดินเหนียวแต่เขาว่า เขาก็ก็หัวออกหัวดีนะครับหัวใหญ่เคยขุดได้ใหญ่กว่านี้อีก ผมมีตรงนี้แต่เดี๋ยวจะพาไปดูตรงใกล้ๆบ้านจะเยอะกว่านี้อีก
อืม
แต่อันนี้จะขุดขุดแบ่งพันธุ์เขาก่อนแบ่งลำต้นไป ก็เนาะเขาอยากได้แต่ปลูกว่ามีอะไรแปลกๆไหมผมก็เลย เดี๋ยวขุดไปได้เจอแล้วก็เจอ <laughs> พอเจอเออไม่เคยเห็นเอาโอเคขอแบ่งไปก็ ไม่ว่ากัน
ครับ
นะครับสำหรับเอ่อ ตะโลงปวงละลัว
<laughs>
มันถ้าถ้าแปลไปตามอันนี้ก็คือ ไข่ไข่นกนกนกพิราบ ไม่ใช่ดิ
มันไข่นกพิราบ
ไม่ใช่นกเขา
นกเขา
อ่านกเขา มันไข่นกเขาเออไม่ใช่นกเรา
แปลจากเขมรเป็นไทยครับผม
เดี๋ยวผมจะขุดขุดลำต้นให้ดูก่อน
นะครับ
ได้สองอัน นี่จะเป็นหัวเป็นเง่ามันสามารถปลูกได้
พูดได้
ก็จะแทงรากแทงอะไรก็ ออกอย่างนี้อีก
อืม
ไหนอมเอาเอากี่กอโอ้นี่ไงอีกอีกอันหนึ่ง
อืม
มันก็จะติดออกไปเรื่อยเหมือนพวกสาคูนั่นแหละ
อืม
มีเล็กบ้างใหญ่บ้างใหญ่ใหญ่สุดใหญ่กว่านี้ แต่หน้าฝนนี้จะจะยังไม่ไม่อ่อนเท่าไหร่มันจะอ่อนช่วงหน้าแล้ง คือจะ หวานแล้วก็ออก เรียกอะไรนะ มันเหมือน
เดี๋ยวจะลงนี่ลา
มันมันไม่ไม่เหนียวอ่ะ
อืม
แต่มันรุ่ยรุ่ย
อันนี้โตอันนี้
อันนี้ก็คือตัวนี้ไม่แน่ใจนะถ้าเป็นตอนนั้นถ้าส่วนใหญ่จะไม่ ขึ้น มันจะแตกรากไป ก็ลองก็ได้ไม่เสียหายลองฝังดู
นี่คือตะกอบมือหน่อย
ลองฝังดูครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งไปให้สักสองสาม ก็ไปลองดูก่อน แบ่งแบ่งกัน ไป ในราคามิตรภาพ เออออกกล้องเลยครับออกเลยเนี่ย ออกแล้วจะได้ดังเหมือนผม ผมดังหรือยังยังไม่รู้ตัวเองเลยดิ
มีเตมีเตอีก
มันเต้มันเต้ อย่างนี้หนึ่งแล้วแล้วดินเหนียว กองใหญ่แล้วขุดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนจะขุดขุดต้ม จะโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่ง พันไปก่อน เดี๋ยวลองปลูกแซมแซมก่อน วันก่อนก็
นี่โตแต่รีเต
วันก่อนก็มีคนมาขออยู่ ซื้ออย่างนี้แหละสองสามเจ้าเหมือนกัน วันนี้โอ้ โอ้ใหญ่อยู่ นี่ เหมือนน้ำเต้าเลย มีแมงนั้นเจาะ ถ้าอย่างเงี้ยสามารถปลูกขึ้นเลยไม่มีดินก็ปลูกขึ้นมันมีราก รากยาวกับรากยาว ไม่ต้องตัดรากไปคือฝังทั้งหมดนี่ อันนี้ถ้าเก็บไว้อันนี้จะขึ้นนะแต่มันยังไม่ขาดจากดิน เดี๋ยวจะให้ไปเลย ไปฝังอย่างนี้เลย อย่างนี้ฝังแล้วมันจะแทงตามอันนี้ออกมาใหม่ นี่ สามหลุมแค่นี้ก็ได้ครับอันนั้นด้วยฝังฝังไป นี่ ลองก่อนถ้ามันขึ้นก็ขยายถ้ามันไม่ขึ้นก็เดี๋ยวหาใหม่
ไม่ลองไม่รู้
ต้องลองต้องลองกับดินก่อน
อืม
มีอีกหลายต้นแต่เราจะลองทั้งหมดเยอะเลยมันก็ ยังไม่ใช่หรอกผมไม่แนะนำให้ลองเยอะ คือถ้ามันขึ้นไม่ขึ้นยังไงมันก็สูญเปล่าไง ลองสักพักถ้ามันมีเริ่มมียอดมีหน่ออะไรขึ้นก็มันขึ้นดี หาใหม่หาเพิ่มนะ ไปกี่นาทีแล้วเนาะพอสักของปากของคอไหมเนี่ย
อืมนั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนั้นนิดนึงไป ผมจะมาเพลงนึงแป๊บนึง ประมาณสองนาที ตรงนี้ก็มี
อืม
คือมันอยู่ง่ายๆตรงทางเข้าเนี่ยมีเยอะครับแซมๆอยู่
อืม
เห็นไหมก็ยังมีอีกเยอะตำลึงก็เต็มอยู่บนนี้การหากินไม่ใช่เรื่องยากครับสำหรับผม นี่ก็มาดู ที่ผมบอกตำแหน่งที่เยอะๆ เคยคุยกับบางคลิปแล้ว
อ๋อ
เต็มเลย โอเคครับผมอุทยานบ้านสวนวันนี้ก็ผลพวงเนาะ เอฟ ซี มาซื้อขาเหลืองแล้วก็เจอก็เลยได้โอกาสพอดี
อืม
ก็ตั้งใจจะคุยหลายครั้งแล้วแต่ว่ามันมันไม่สบโอกาสก็เลย พอดีกับการคุยแล้วก็ขอพันผมไปด้วย ก็เห็นไหม ลงทุนไว้ก็ไม่เสียหายได้กินก็ได้สิบยี่สิบก็ยังดี
อืม
ก็คือ เม็ดเงินเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ เอาผมเป็นไอดอลได้ <laughs> ไอดอลไอดอลอะไรขี้เกียจขนาดนี้ <laughs> ก็โอเคครับสำหรับเอ่อมันเอ่อมัน เอ่อผมไม่แน่ใจนะแต่นี้ก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนก็ทราบข้อมูลก็บอกชื่อด้วย
อ่าบอกคอมเมนต์มาด้วยก็ได้เนาะ
รู้แต่ว่ามัน ครับผมเอ่อคอมเมนต์ข้างล่างด้วยเพราะว่าผมจะรู้แค่ในส่วนของเป็นตระกูลของมันน้ำมันเทียนมันอะไรพวกเนี้ย
อ่า อ่า
แต่ว่าชื่อจริงๆของเขาเฉพาะ เนาะผมไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยได้ศึกษาในศัพท์ทางทางราชการทางศัพท์เขาเลย
อืม
เน้นแต่ศัพท์บ้านๆเรานี่แหละอ่าก็ ถือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะ ผมเองก็จะได้เรียนรู้จากเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่บอกที่อะไรมาด้วย
อ่า
เอฟ ซี บางคนก็อาจจะไม่รู้จักก็ได้เห็นไปด้วยแลกเปลี่ยนช่วยๆกันโอเคครับอุทยานบ้านสวนครับกับมัน มันปวงละลัว
มันเปิดแล้ว
แล้วก็คือตะโลงปวงละลั๊วะคือมันนั่นเองครับ
อ่า
มันถ้าแปลตามตัวก็อย่างที่บอกก็คือมันไข่นกพิราบไม่นกเอ่อนกเขา
นกเขา
นะถ้าแปลตามตัวเรียกนะที่ผมพูดโอเคครับอุทยานบ้านสวนสวัสดีครับผมเดี๋ยวไปหาขุดไปต้มกินให้หน่อย
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
มาพอดีรถไถ